ที่นี่เมือง
สิงห์บุรี
มีงานกินปลาที่
เรื่องลือ
สรุปสิงห์บุรีคือ
เมืองปลาโดยแท้จริง
Everybody are you okay?
Yes yes yes.
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
แต่สำหรับงานเทศกาลกินปลาและของดีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็เป็นงานที่สำคัญมากนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ถ้าท่านได้มาเนี่ยนะครับ ก็จะ ได้ชมขบวนนะครับในวันแรกนะครับ แล้วก็ได้มีการจัด prop นะครับสำหรับถ่ายรูปนะครับ เกี่ยวกับปลานะครับ เป็นปลาสวยงามปลาแสงสีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมี prop ของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนอกจากนั้นก็จะมีนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับ BCG นะครับ Bio Circular Green นะครับ ซึ่งเป็นแนวโน้ม การพัฒนาทางด้านการเกษตรของประเทศนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับปลาช่อนนะครับ นวัตกรรมอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนี้น่าจะได้ชมกีฬานะครับ มีกีฬามวยกีฬาเปตองนะครับ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับตะกร้ออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ที่แน่นอนนะครับ ท่านก็จะได้ชมคอนเสิร์ตด้วยนะครับแล้วก็มีการชิมอาหารนะครับ รับประทานอาหารซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยมากนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยขึ้นชื่อนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ แม่ลาปลาช่อนแม่ลานะครับ ผมซึ่งเป็น สินค้า GI ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นสินค้าที่มีที่เดียวในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ ยังมีการซื้อ สินค้าโอท็อปต่างๆมากมายนะครับ ผมก็ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องนะครับแต่นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา สิงห์บุรีนี่ก็เป็นจุดแวะในการรับประทานอาหาร ในการท่องเที่ยวนะครับ ใกล้ๆเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าท่านผ่านจากขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอเชิญนะครับระหว่างวันที่ 23 ธันวาคมนะครับ ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 ครับผมครับ แล้วก็เราก็ยังมีเขาดาวที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับถ้าท่านแวะมา กลับไปเขาดาวที่บ้านไม่ทันก็มาแวะที่งานกินปลาได้นะครับ ผมก็ขอเชิญชวนด้วยครับ
แล้วก็งานนี้เนี่ย นะครับก็จะ เน้น ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ของดีต่างๆของจังหวัดสิงห์บุรีที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ก็มีอยู่มากมายนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี จริงๆแล้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่ มีของดีมากมายจริงๆแล้วก็ ชัยภูมิ ลักษณะภูมิประเทศ ทางภูมิศาสตร์ต่างๆเนี่ย เป็นจุดที่อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับของ ภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่าง นะครับ เดิมจริงๆแล้วเนี่ยคำขวัญ ของจังหวัดก็จะ มีคำว่าเป็นศูนย์กลางการค้า นะครับทางการเกษตร แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป นะครับการคมนาคมสะดวกขึ้น การค้าการเกษตรก็จะไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับมีตลาดใหญ่ๆอยู่หลายตลาด นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความเป็นศูนย์กลางก็ยังคงอยู่ สังเกตได้จาก การที่ นักท่องเที่ยวผู้สัญจรไปมาเนี่ยนะครับก็จะ แวะพักรถนะครับ ที่จุด ที่สิงห์บุรีอย่างที่แห่งนี้ที่จัดแถลงข่าวเนี่ย ที่ร้านเกษราก็เป็นร้านหนึ่งนะครับหลายๆท่านก็รู้จัก ร้านปลาช่อนแม่ลา อันนี้รู้จักกันทุกคน นะครับ เชื่อว่าทั่วประเทศไทยเนี่ยรู้จักกันน่าจะประมาณ 80-90% นะครับแล้วก็จะมี หลายๆร้านร้านใบบุญไก่ย่างแล้วก็หลายๆร้านนะฮะบางร้านผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็อย่าน้อยใจแล้วกันนะครับครับก็เป็นจุดที่พักรถนะครับแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ นะครับปลาช่อน ก็เป็น เดิมทีเดียวเลยเนี่ยปลาช่อนแม่ลาเนี่ยถือว่า เป็นปลาที่มีเฉพาะที่นี่นะครับแม่ลานะครับลำน้ำลา ซึ่งอยู่ที่สิงห์บุรีเนี่ยแล้ว ขณะนี้ก็ได้เป็น สินค้า ตามสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือมีที่เดียวในประเทศ รสชาติก็จะ แน่นอร่อยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวนะครับทั้งต่างประเทศและคนไทยผ่านไปผ่านมาพอแวะ ก็รับประทานปลาช่อน แม่ลาก็อาจจะไม่พอนะครับ ก็เป็นที่ชุมนุมของปลาช่อนทั่วประเทศนะครับมาให้ท่านได้บริโภคปลาช่อนจากจังหวัด สุพรรณบุรีนะฮะก็มาเยอะนะครับนะตัวก็จะใหญ่แต่แม่ลาก็จะตัวจะย่อมกว่าหน่อยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเราก็ได้มีการส่งเสริม สินค้าเกษตรหลายๆตัวนะครับ ก็จะเป็นทั้งถ้าท่านเห็นนะครับมีสมุนไพรมี ที่ทางกรมประมงนะครับ ได้ช่วยเหลือก็คือเรื่อง ผำนะครับก็เหมือนสาหร่ายนะครับรสชาติก็ อร่อยดีเหมือนกันแล้วก็เป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับช่วย ลดความอ้วนนะครับแล้วก็ถ้า บริโภคก็เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ มีในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงปลาสลิดนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมี อาหารการกินที่ปรุงอร่อย นะครับ ที่นี่เนี่ยอาหารการกินเนี่ยนะครับถือว่ารสชาติอร่อย ผมได้มีโอกาสรับ นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็น หน่วยงานต่างๆที่มาไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยและชาวต่างประเทศก็ในเบื้องต้นก็คงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับท่านรองอดิศรอ่อนนุชครับ
ในส่วนของเทศกาลงานกินปลาและของดีเมืองสิงห์นะครับ แน่นอนนะครับ เริ่มต้นก็จะต้องเกิดจาก การประชาสัมพันธ์อย่างวันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ แต่จุดเริ่มต้นของงานนะครับ ทุกปีนะครับ เราก็จะเป็นขบวนแห่นะครับ ซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ขบวนแห่ปีนี้นะครับ เราก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วยนะครับ แต่เดิมเรามี 6 อำเภอนะครับ ในปีนี้เราต้องการให้มีส่วนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ได้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ สิงห์บุรีร่วมกับเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะครับ เป็นอีกหนึ่งขบวน โดยจุดเริ่มต้นของเรานะครับ เราจะไปเริ่มต้นที่ ศาลากลางหลังเก่านะครับรศ130นะครับ จะรวมอยู่ที่นั่น 4 ขบวนนะครับ จะเริ่มเดินออก street art นะครับ street art เลียบถนนมาเพื่อโชว์ว่าจังหวัดเรามีของดีนะครับ street art นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญชวนทางสื่อมวลชนได้ไป ถ่ายทอดถ่ายทำนะครับ แล้วก็พาภาพเหล่านั้นไปยังพี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศได้เห็น street art ของเราว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ การจัดสถานที่ต่างๆ ก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของสำนักงานการท่องเที่ยวเองนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของ การเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วม ประมาณ4 5แช5ชอนะครับชอแรกก็คือในเรื่องของการชิมชมแชะ แล้วก็แชร์สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเชียร์นะครับในเรื่องของการ ชิมนั้นเมื่อสักครู่นี้ท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับ ท่านประธานของเรารวมถึง ผู้ใหญ่ของเรานะครับ หลาย ๆ ท่านได้ชมแล้วก็ได้ชิมแล้ว สินค้าของเรานั้นมีคุณภาพแล้วก็น่าสนใจนะครับมากเลยทั้งหมดเนี่ยฮะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ผมทราบว่าในงานของเราเนี่ยมีถึง 200-300 บูธและสุดท้ายนะครับประเภทที่ 4 ก็คือปลาโคมไฟนะครับ แล้วก็แฟนตาซีนี้มี 9 ตัวนะครับ ก็เป็นหน่วยงานอบต.แล้วก็ทางเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองนะครับ รวมแล้วก็คือ 44 ตัวด้วยกันนะครับ ปีที่แล้วนะครับผมได้ย้ายมาเมื่อจำได้เลยนะฮะย้ายมาวันที่ 27 ธันวามากันแม่บ้าน โอ้โห ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ ปลาสวยงามมากมาแล้วอยากมาอีกติดใจมาก ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าปีที่แล้วนะครับ
มีเครื่องจักสานครับวันนี้อยู่ข้างหลังเนาะซึ่งเราก็จะไปออกร้านออกบูธเหมือนกันนะครับเป็นของตะกร้าบ้านท่างามนะครับอำเภออินบุรีนะครับสิงห์บุรีได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองขนมอร่อยโดยเฉพาะขนมเปี๊ยะวันนี้เนี่ยเราไม่มีอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ 65,000 65,000 ครับ จับปั๊บนี่ 3,000 ก่อนครับ <laughs> ครับนะ หากินง่ายไหมครับเราบริษัทประชารัฐเราต้องหากินกันง่ายๆครับ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสิงห์บุรีนะครับ ได้มีการจัดแสดงปลาเศรษฐกิจนะครับ ปลาสวยงาม ปลาไทยที่มีอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ รวมทั้งได้จัดแสดง ผลิตภัณฑ์จากสัตว์น้ำต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ชิมกันไปบ้างแล้วนะครับ ก็เป็นปลาช่อนGI แดดเดียวนะครับ และก็ไข่ผำนะครับ นอกจากนี้จะมีการจัดแสดงสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ปลาช่อน GI แม่ลาของเรานะครับ ก็จะมีโมเดลของลำแม่ลารวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่จะมาจัดแสดงนะครับ
ก็สรุปว่าถ้าท่านได้มา งานกินปลา แล้วก็ของดีของสิงห์บุรีนะครับก็จะได้ ชมขบวน นะครับ ขบวนในวันแรกนะครับแล้วก็จะมี prop ให้ถ่ายรูปของปลาหลากหลายนะครับแล้วก็ได้ชม prop ของสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ นะครับของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ขอเชิญพวกเรานะครับให้มา ได้ครบเลยนะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง